สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้นะคะก็จะทำมาชมการอนุบาลลูกไก่นะคะ ที่สวนเรานะคะว่าจะอนุบาลแบบไหนบ้างนะคะกรงนี้จะเป็น ลูกไก่ที่อายุประมาณ หนึ่งถึงสอง สัปดาห์นะคะ ก็เราก็ต้องมีเล้าให้นะคะ แล้วก็ยกสูงจากพื้นนะคะ แล้วก็อาจจะมีคอนให้ลูกไก่ได้กระโดดวิ่งเล่นออกกำลังกายนะคะ เอ่อแล้วก็มีฟางอะไรอย่างเงี้ยค่ะรองเพื่อที่จะ ให้ลูกไก่ได้ นอนเล่นแล้วก็ให้เพิ่มความอบอุ่นให้กับลูกไก่นะคะ เพราะว่า ถ้าอายุประมาณ เดือนหรือเดือนกว่าๆเนี่ยยังไม่ควรที่จะลงพื้นดินนะคะ เพราะว่าจะมีความชื้นสูงนะคะ เราต้องทำเล้าให้ยกสูงแล้วก็ให้ลูกไก่ กินนอนเล่นอยู่ข้างบนเล้าที่สูงนะคะ ไก่จะได้ไม่ได้เจอกับความชื้นมาก แล้วก็ ถ้า ไก่เจอกับความชื้นมากๆนี่ทำให้ลูกไก่ไม่สบายนะคะ ลูกไก่อ่อนแอได้นะคะ กลุ่มนี้ก็จะเป็นกลุ่มที่โตขึ้นมาหน่อย ธรรมดาจะให้อยู่บนเล้านะคะ แต่ว่าจิกกันก็เลยแยกออกมานะคะ ส่วนกลุ่มนี้ก็เป็นกลุ่มที่อายุประมาณสองเดือนหน่อยๆนึงนะคะ ก็จะสามารถเอาลงดินได้นะคะ ก็ เอ่อเราก็ให้ไก่มาลงดินได้ แต่ว่าถ้าช่วงไหนที่แบบว่ามีฝนตกหรือว่ามีความชื้นสูงเนี่ย เราควรที่จะหาพวกหญ้าหรือฟางอะไรพวกนี้นะคะ หรือว่าแกลบเนี่ยมารองพื้นให้ไก่นะคะ เพราะไก่จะได้เหยียบหรือว่านอนเล่นอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ก็ไก่จะไม่เจอกับความชื้นมาก แล้วทำให้ไก่แข็งแรงนะคะ ถ้าไก่อยู่กับความชื้นมากๆนี่ทำให้ไก่ร่างกายอ่อนแอ แล้วก็ไม่สบายเป็นหวัดเป็นไข้อะไรอย่างเงี้ยได้นะคะ